นี่ครับบันไดขึ้นพระธาตุเขาน้อย
ไปตั้งเยอะ ฉันไม่กล้าลงไปเลยอ่ะ
แล้วก็ บรรยากาศ ข้างบนนะครับเขาน้อยก็จะมีพระธาตุ แล้วก็จะมีโบสถ์ นี่ครับผมจะพาชม บรรยากาศโดยรอบของพระธาตุเขาน้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับคือจุด ชมวิวนะครับ ของพระธาตุเขาน้อย ข้างล่างก็จะมี เป็นบรรยากาศของตัวเมืองครับ นี่ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดู จะเป็น เราจะได้เห็น ตัวเมืองน่านแบบชัดๆนี่ครับเราต้องเดินมา หน้าฝนจะดู ใบไม้เขียวขจี นี่ครับ
ปีเตอร์เองถ่ายรูปตรงนี้เขาด้วยนะ
ดูบรรยากาศโดยรอบ ของตัวเมืองน่านนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยว นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ